ครับผม สวัสดีครับ มาพบกับ Suzuki Carry นะครับผม คันใหม่นะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ คันนี้สวยมากครับผม วิ่ง สองหมื่นเก้าพัน กว่าโลเท่านั้นนะครับ คันนี้ เบาะเดิมๆเลยครับผม มีติดตั้ง แอล พี จี เรียบร้อยแล้วนะครับผม พร้อมใช้งานได้เลย สวยมากครับคันนี้ เครื่องเงียบนิ่งเลยครับผม ปี สิบเจ็ด นะครับผม คันนี้ สีเดิมทั้งคันเลยครับ ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับคันนี้ สวยมากครับ คานหน้าเดิมนะครับ น็อตไม่มีการขยับ คานหน้าสีเทานะครับผม มีสติกเกอร์ติดครบ ใหม่เอี่ยมเลยครับผม ครับ ตัว อาร์ ตัว แอล อยู่ เห็นไหมครับ น็อตไม่เคยขยับไขทำสี สีเดิมเลยครับผมสวยงามมากครับ ลูกยางกันกระแทกนะครับ ฝากระโปรงหลังยังอยู่ครบนะครับผม สองข้าง ส่วนใหญ่จะชอบหลุดนะครับ ตัวนี้นะฮะยังอยู่นะครับ ลูกยางกันกระแทกฝาท้ายฝาข้าง เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับ นะครับ ตัวนี้น็อตจะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็จะมีสีแต้มอยู่ ไม่เคยขยับไขทำสี เรามาฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับ ครับ ตัวนี้ปี สิบเจ็ด นะครับผม ไมล์ สองหมื่น กว่าโลเท่านั้น เครื่องเดินเงียบนิ่งมาก อุ้ย โทษทีครับผม ปี สิบเจ็ด นะครับ สายวัดน้ำมันเครื่องนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับผม นะครับ จะเป็นกลมๆแล้วรุ่นใหม่ล่าสุดตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ ปี สิบเจ็ด สิบแปด จะเหมือนกัน เงียบมากครับเครื่อง ครับผม คันนี้นะครับ ปี สิบเจ็ด ติดตั้ง แอล พี จี จากโรงงานนะครับผม ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับ ผ่อนเดือนละ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้น เจ็ดสิบสอง เดือน สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม หก เก้าพัน ขอบคุณมากครับ